เอาสีมึงมาหอดแต่เหิงล่ะสี
โอ้ยมาแต่ห้องเติบเลยล่ะพ่อใหญ่ มาก็กินข้าวแล้วล่ะเจ้ามาบ่ทัน
บ่
จ้า
โอ้ยกูก็กินมาละละเข่าหัน อันเมียกูมาละบ่
มาแล้วจ้าแล้วลงเฮือนพุ่นแล้วจมแล้วเครียดว่าอันกางเกงในแล้วเฮีย แล้วซื้อมาเป็นถุงปุ๋ยนึงพุ่นพ่อใหญ่
โอ้บ่
จ้า
อุ้ย ยากน้ำตะกางเกงใน อันยามใดยามนั้นใหญ่นี่
เออให้ค่อยถามเนี่ยพ่อใหญ่
ถามยัง
เมียเจ้าหันสงสัยว่าน้องเมียเจ้าหันลักกางเกงในเราแม่นอีหลีบ่จ้า
โอ้ยเอาอีกแล้วยายนี่ อันยามใดยามนั้นยากน้ำตะกางเกงใน อันสงสัยไผก็บ่สงสัยใด อันสงสัยน้องเจ้าของ โอ้ยจะคือจังไดดอก แล้วเธอไปหยังหน้าสาวหัน แล้วบ่นุ่งกางเกงในจักเถื่อ
โอ้เว้ย
มึงถามกูนี่
เอ้าเจ้าคือสิรู้ว่าเราบ่ใส่กางเกงใน
ไม่กูก็ซ่อมเอาละเนาะ
ว้าย โอ้ยบ่แม่นมากน้องเมียคือเมียเจ้าว่าหันบ่เนาะบาดนี้
โอ้ยบ้าตี กูก็หูจะคว่ำอยู่ดอกเห็นว่าก็ได้